สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ เปิ้ลจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมที่ดินคลองแปดธัญบุรีนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ คลองแปดของเรานะคะ เปิดขายไปแค่สองสัปดาห์นะคะคึกคักมากค่ะ เกือบหมดแล้วนะคะ เหลือแค่ไม่กี่แปลงเองนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือแปลงที่สองแปลงที่หกแปลงที่เจ็ดแปลงที่เก้าแปลงที่สิบ สิบเอ็ดและสิบสามนะคะ ส่วนสองร้อยตารางวานะคะ ก็จะเหลือที่แปลงที่ สิบแปดจุดหนึ่ง นะคะ จะเริ่มต้นที่ราคาตารางวาละ เจ็ดพันสองร้อย นะคะ แล้วก็จะมาที่ สิบสองจุดสอง นะคะ ก็คือ สองร้อย ตารางวานะคะ ที่เหลือเป็นแปลงละหนึ่งไร่นะคะ สี่ร้อย ตารางวานะคะ ตรงนี้นะคะเราเริ่มที่ราคา เจ็ดพัน บาทจนถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทนะคะ ที่ดินคลองแปดของเราอยู่ใกล้อะไรบ้างคะ ก็อยู่ใกล้สหการประมูลนะคะคลองแปดนะคะ อยู่ใกล้ตลาดนัดคลองแปดค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้การประปาส่วนภูมิภาคธัญบุรีนะคะ อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีธัญบุรีแค่แปดกิโลค่ะ แล้วก็ห่างจากมหาวิทยาลัยศรีศรีนครินทรวิโรฒนะคะ แค่ยี่สิบห้ากิโลเองนะคะ เห็นไหมคะการเดินทางสะดวกสะดวกสบายมากเลยนะคะ แล้วก็วงแหวนรอบที่สามนะคะ ก็จะมาลงที่คลองสิบแล้วนะคะ และที่ top secret กว่านั้นนะคะ รถไฟฟ้านะคะจะเชื่อมมานะคะที่รังสิตที่มาที่รังสิตนครนายกจะมาเชื่อมที่คลองแปดนะคะ รถไฟฟ้านะคะ ปีหกสี่นี้เองค่ะ จะมาถึงแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าที่ดินตรงนี้นะคะจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะคะ อ่าข้างข้างหน้านี่ค่ะ ที่เขาขายก็ขายกันตารางวาละหมื่นห้านะคะ แต่ของเราเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน นะคะ ถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าลองคิดดูนะคะ ถ้าอนาคตรถไฟฟ้ามานะคะ ดิฉันคิดว่าคาดการณ์ว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าตารางวาละ ห้าหมื่น นะคะ ตอนนี้สามารถซื้อเก็บไว้นะคะทำโรงงานก็ได้ค่ะ เรามีทั้งพื้นที่สีม่วงและพื้นที่สีชมพูนะคะ ตอนนี้พื้นที่สีม่วงของเราก็เกือบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือพื้นที่สีชมพูเพียงแค่ไม่กี่แปลงเองนะคะ ตรงนี้นะคะ ซื้อไว้สร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ หรือจะทำโรงงานทำโกดังก็ได้นะคะ ตรงนี้เหมาะมากเลยนะคะ หรือจะซื้อเก็บเก็งกำไรค่ะ ยังไงก็ได้กำไรค่ะ ถ้ารถไฟฟ้ามานะคะ มาถึงคลองแปดนะคะ ที่ดินตรงนี้จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทันตาเห็นเลยนะคะ เปิ้ลขอบอกนะคะนะคะ ตอนนี้เราเหลือไม่กี่แปลงแล้วนะคะ รีบทักเปิ้ลมาเลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนะคะนันนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะ รบกวนทุกท่านกดติดตามช่อง YouTube ให้เปิ้ลด้วยนะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ